สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้ก็จะมาอยู่กันในเกม Hero Universe นะฮะ วันนี้ผมก็จะมาสุ่มปิงโกะกัน โอเค มีอยู่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก โกนะฮะ แล้วก็ตัวอีก สองร้อยแปดสิบ โอเค เรามาดูกันว่าจะได้อะไรมั่ง ไป โอเค สี่ห้า ปั๊บ ปั๊บ เออ ลงกล้อง ก็ยังดีนะ <laughs> ได้เป็นเจอาไซโอเค โอ้อันนี้ต้องลงตั๋วแน่ๆ ตั๋วแน่ๆ ตั๋วแน่ๆ เฮ้ย เอ้ย เอาเรื่อง กล่องเงิน สเกลนะ เฮอร์เมสเนี่ย ล่างเฮอร์เมส โอเค ยอด ได้ไปสองตัวแล้วอ่ะ ดีใจจุงเลย อันนี้ลงตั๋วนะฮะ โอเค ได้มาหกสิบตั๋ว อันนี้ก็ตั๋ว <laughs> จะสภาพอะ ดู โอเคเลย ตั๋ว ยาวไป ยาวไป กล่อง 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 น่าจะลงกล่องเพชรอะ คาริเดอะเดสทรอยเออร์ โอเค ส่งมาต่อ ได้สามตัวแล้วนะครับ โอเค ออต้า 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 อ้า อือหือ จะลงตัวทำไม อันนี้ก็ตั๋วนะ ดูจากสภาพเรียบร้อย โอ้ย โอเค อันนี้ ออต้า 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 อ้า ออต้า โอ้โห <laughs> มันจะข้ามทำไมเนี่ย <laughs> ออต้า ไป อืม อ๋อ อ๋อ อันนี้น่าจะ เฮ้ย กล่องเพชร มันไม่ลงกล่องเพชร คาราบัส บาราบัส นะฮะ ก็เป็นร่างอวตารของ Puppet Master โอเค ลุยกันต่อ ขอลงก่อนกล่องเพชรบ้างเหอะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยกล่องเพชรเอ้ย สุดยอด ได้มาเป็น วาคิลี่นะฮะ ร่างอัลติเมทโอเค ยอดคุ้มคุ้มคุ้ม <laughs> กล่องทองนี่ <laughs> ผมอยากได้กล่องเพชรมากอะ โอเคไม่เป็นไร กล่องทองกล่องทองโอ้ย ลงตั๋วไปก่อนนะฮะ โอ้ยเลขหกสวยมาก หกหกหก ออต้าเท่านั้น โอเค น่าเป็นฮุกแมดแมนนะฮะ กล่องทองแดง ปั๊บโอเคเลย ลัมแมสเตอร์นะฮะก็เป็นร่างอวตารของ ดังเคนแมสเตอร์ โอเค ดูต่อ อยากได้กล่องกล่องเพชรมากเลยอะ อันนี้ตั๋ว เอ้ยเอาเรื่องกล่องเงิน ทำไมวันนี้ดวงดีจัง <laughs> ลงแต่กล่องฮะ คุ้มคุ้มครั้งนี้คุ้ม โอ้โหถ้าลงกล่องเพชรอีกนะ โคตรดี เชฟ อ๋อตั๋ว ตั๋ว ชูวับ ปับ ปับ กล่องกล่องแน่ๆกล่องทองแดงนะฮะ น่าเป็น เดดเดลเลอร์ของอวตารของพาลอตนะฮะ โอเค สุดยอด กล่องทอง จะเด้งทำไม ไม่น่าเลย ตั๋ว ผมเหลือโกประมาณสองร้อยหกสิบเอ็ดนะฮะ แล้วก็ตั๋ว แปดร้อยสิบห้า ก็เราจะลุยตั๋วกันต่อเลย โอเค ได้กล่องเงิน คุ้มอ่ะ เทอร์แซนมาติคอร์ ตัวอะไรวะเนี่ย บัมบัมเบอร์วะ บัมเบอร์แมน แต่ผมยังไม่ลงกล่องทองเลยอ่ะ เอ้ย เกือบ ไม่น่าเลย ไปลงกล่องทองเถอะ สาธุ สาธุ ลงเถอะ โอ้โห กินไปสกไกลเลย <laughs> ตัดตรงนี้เอาไป กล่องแน่ๆ กล่องแน่ๆ ที่เรารู้อ่ะ เออ กล่องเงินอีกแล้ว Master of Bowls เป็นร่างอวตารของ Master Arm นะฮะ โอเค <coughs> อยากลงกล่องทองมั่งอ่ะ ไม่ก็กล่องเงินก็ได้ เนี่ย <laughs> ลงแล้ว บอนนี่บรอดฮันเตอร์นะฮะ <laughs> อวตารของบรอดฮันเตอร์ เว้ย วันนี้ดวงดีแฮะ ลงแต่กล่อง โอเค โกผมหมดแล้วนะฮะ ก็เราจะไปลุยลุยตั๋วกัน กล่องทองเหอะ ขอเหอะ โห โอเค ลุยกัน กล่องเงิน นี่ก็อวตารของบอลฮันเตอร์นะฮะ บาล็อก โอเค เรียนต่อ แต่ก็คุ้มนะ ผมว่าได้หลายกล่องอยู่เลยทีเดียวละ ไม่ได้นับแล้ว <laughs> ลืม กล่องเงิน กล่องทอง กล่องทอง เออ ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ โอ้โห มาดูนะฮะ <laughs> ติดตรงนี้แค่นิดเดียวเองอะ โอเค ได้กล่องเงิน Baron of Blackwell อวตารของลอร์ดสคริปครับ ผม อันนี้ดูจากสภาพก็ได้ตั๋วนะฮะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ย เอาเรื่อง เฮ้ย ไม่ลงกล่องเพชร ไซเบอร์วัต ออต้าของวาคิรี่นะฮะ โอเค ตั๋ว อ๋อ ไม่ลงกล่องทองเลยอ่ะ อยากได้กล่องเพชรสักกล่อง กำลังดีเลย หมาจะเห่าทำกล่องทองแดงนะฮะ หมดแล้ว กล่องเพชรอีกสักกล่องเถอะ ขอละ อ้อ กล่องทองนะ <laughs> กิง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 ไปไกลเลย นะ กล่องเพชรก็ โอ้โห ไม่น่าติดเลย โอเค ก็เหลือนิดเดียวแล้วนะฮะ เหลืออยู่สองร้อยยี่สิบ มันติดตรงนี้อ่ะ โอ้โห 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 เฮ้ย กล่อง กล่อง กล่องเพชรอีกแล้ว สุดยอด คุ้มแล้ว รัสเซียน แบทเทิลแบร์ อวตารของ Predator นะฮะ โอ้ ตัวนี้มันเท่าไหร่ ไม่รู้ราคา โอเค <laughs> ได้กล่องเพชรมาสอง กล่องทองยังไม่โผล่เลย ลงริมริมเรียกขอกล่องทองเหอะ โอ้ย อด <laughs> เด้งขึ้นมาหน่อยก็ได้ โอเคฮะ ก็ อันสุดท้ายแล้ว กล่องทองอ่ะ อันสุดท้ายกล่องทองมาดีเลยอ่ะ
Congratulations!
โอ้ สุดยอด ว้าว โอเคฮะ ก็ผมขอจบ การเล่นปิงโกะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย see you.